จังเลยนะคะ
ห่วง คือ เป็นโรคกระเพาะอาหารครับ นะ จะทำให้
หมอเขาก็ซักประวัตินะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าความเครียดแล้วก็กินอาหารไม่เป็นเวลา
นั่นยังไงว่าแล้ว
พี่แพนเค้กคะ พี่แพนเค้กก็เป็นต้นเหตุเหมือนกันนะคะ ชอบชวนพอลล่ากินอาหารรสแซ่บๆจนพอลล่าเนี่ยติดใจชอบกินอาหารรสเผ็ดไปแล้วล่ะค่ะ
นี่โทษเราซะอีกเหรอเนี่ย
สม
โทษพี่หนุ่มด้วยล่ะค่ะ หมอว่าความเครียดก็มีส่วนนะคะ บริษัทนี้ใช้งานแต่ละอย่างไฟลนก้นทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ต้องออกไปสู้ศึกกับลูกค้า โดนด่า โดนกดดันจนกินข้าวไม่ลง พอจะกินข้าวนะคะ ลูกค้าก็โทรมาจิก เจ้านายก็เรื่องมาก บริษัทรับงานเครียดๆแบบเนี้ยพอลล่าว่าพอลล่าลาออกเลยดีกว่าค่ะ
คิดแบบนั้นไม่ได้นะคะคุณน้องขาคือปัญหามันอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็แก้ที่ต้นเหตุสิคะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะพอลล่าว่าปิดบริษัทไปเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะต้องแก้ที่ตัวน้องพอลล่าเองนะคะ จะเฮ้ยทำไมถูกแล้ว อย่างนี้นะคะคุณน้องต่อไปนี้คุณน้องจะต้องกินอาหารให้เป็นเวลานะคะควบคุมสติไม่ปี๊ดเครียดปี๊ดเครียดนะคะแล้วก็ต้องเลิกกินอาหารรสจัดเกินไปเลยนะคะ พวกแกก็เหมือนกันอย่าทำงานช้าจนชาวบ้านเขาเครียดเนี่ย
พี่เป็นหัวหน้าไม่เกี่ยวพวกเองต่างหาก
ครับ แค่นี้ก็ไกลจากอาการโรคกระเพาะอาหารแล้ว แต่ตอนนี้เรามารู้จักโรคกระเพาะอาหารกันดีกว่าครับ โรคกระเพาะอาหาร สาเหตุ การรับประทานอาหารไม่เป็นเวลา รับประทานอาหารรสจัด การติดเชื้อ H. pylori การรับประทานยาแก้ปวดจำพวกแอสไพริน ยาลดการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เช่น แอสไพริน อินโดเมทาซิน ไอบูโพรเฟน นาโพรเซน เป็นต้น การใช้ยาประเภทนี้นานๆ จะเพิ่มโอกาสการเกิดแผลทั้งในกระเพาะและลำไส้ หรือมีโอกาสเกิดอาการแทรกซ้อน เช่น เลือดออกหรือแผลทะลุได้ การดื่มสุราและสูบบุหรี่ ภาวะเครียด อาการสำคัญ ปวดหรือจุกแน่นบริเวณใต้ลิ้นปี่ หรือหน้าท้องช่วงบน เป็นอาการที่พบบ่อยที่สุด มักเป็นเวลาท้องว่างหรือเวลาหิว อาการปวดแน่นท้องมักบรรเทาได้ด้วยอาหารหรือยาลดกรด บางรายอาการปวดจะเพิ่มขึ้นหลังอาหาร โดยเฉพาะอาหารรสเผ็ดจัด เปรี้ยวจัดเป็นต้น บางรายอาจจะไม่มีอาการปวดท้อง แต่จะมีอาการแน่นท้องหรือไม่สบายท้อง มักมีอาการท้องอืดร่วมด้วยชัดเจน โดยเฉพาะหลังกินอาหาร มีลมมากในท้อง มีเสียงโกรกกราก เรอหรือผายลมจึงจะดีขึ้น อาจมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย การรักษา รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย เมื่อมีอาการของโรคกระเพาะกำเริบ รับประทานอาหารจำนวนน้อยๆ แต่ให้บ่อยมื้อ ไม่ควรรับประทานจนอิ่มมากในแต่ละมื้อ เลี่ยงอาหารรสเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด ของดอง น้ำอัดลม กาแฟ ของทอด ของมัน และของขบเคี้ยว งดสูบบุหรี่ และงดดื่มสุรา หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด งดการใช้ยาแก้ปวดแอสไพริน และยารักษาโรคข้อกระดูกอักเสบทุกชนิด ถ้าจำเป็นต้องใช้ยากลุ่มนี้ควรปรึกษาแพทย์ ผ่อนคลายความเครียดและความวิตกกังวล พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานยาลดกรดหรือยารักษาแผลโรคกระเพาะอาหารติดต่อกันอย่างน้อย 4-8 สัปดาห์ หรืออาจได้รับยากำจัดเชื้อ H. pylori ร่วมด้วย ถ้ามีอาการของภาวะแทรกซ้อน เช่น ปวดท้องรุนแรงหรือเบื่ออาหาร น้ำหนักลดลงมาก ถ่ายเป็นเลือดสดหรือสีดำเหลว ควรรีบไปพบแพทย์
น้ำมาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่จ้ะ น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
จ้ะ โอเค อืม
ติดไป
เชิญตามสบายค่ะทานให้หมดเลย
โอ้ โรคกระเพาะมันรุนแรงอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย หลายเดือนที่ผ่านมาก็กินข้าวไม่เป็นเวลาด้วย อย่างนี้จะเป็นไหมเนี่ย
เชิญทางนี้ค่ะ
ปวดท้องด้วย กินข้าวเป็นเวลาปวดท้องปวดท้องกินข้าวไม่เป็นเวลาปวดท้อง อาการเหมือนเป๊ะเลย
พยายามรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย ทั้งคุณแม่และก็คุณลูกจะได้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
คุณพยาบาลไม่ต้องห่วงค่ะ Don't worry เพราะว่าสามีพี่เนี่ยดูแลพี่ดีมาก
ดีค่ะ นี่ค่ะบัตร
ๆขอบคุณค่ะ เอองั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าสามีพี่รอพี่อยู่ตรงนู้นแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ย ตัวเอง เป็นไรอ่ะ
ตัวเอง ตัวเองตั้งใจฟังเขานะ เขามีเรื่องจะบอกตัวเอง ยัง คือว่าเขาเนี่ย มีโอกาสจะเป็นโรคกระเพาะแน่นอนเลยตัวเอง เพราะว่าเขามีพฤติกรรมเสี่ยงสุดๆเลยนะตัวเอง เพราะว่าเขาเนี่ยกินข้าวไม่ตรงเวลา มีลมในท้องเยอะ แล้วก็มีการแสบท้องรวมทั้งปวดท้องอุ้ย โอ้โหอาการอย่างนี้นะตัวเองชี้ชัดๆเลยว่าเป็นโรคกระเพาะแน่นอน confirm
อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน อาการน่าเป็นห่วง ใครใครเขาก็เตือน ช่วยดูหน่อย
ไม่รอด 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 ไม่รอดแน่ๆตัวเอง
ตัวเองนี่อาการของคนเหรอ
คนที่เป็นโรคกระเพาะตัวเอง อาการเหมือนอย่างนี้เลยปวดปวดหาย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 ปวดปวดเดะเดะเลย
เฮ้ย